รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการภาษาในเพลงนะคะพี่ซีฟและฮันนี่มาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ภาษาในเพลง
ได้เวลาที่เราจะมา relax แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกันแบบชิลๆนะคะ ที่สำคัญคือเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันไปด้วย
ครับผมถูกต้องครับ อืมชิวๆแปลว่าอะไร
ชิลๆก็คือ
เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า ชิวๆมาจากคำว่า
สบายๆ ใช่
chill chill หรือเปล่า
chilling chilling
อ่าใช่ไหม chill C H I L L คาดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
chill แปลว่าเย็นๆ สบายๆ chill อ่าชิว
อ่าชิลๆก็กลายเป็นภาษาไทยไปซะแล้ว
ๆนั่นน่ะสิ
นะคะเอาละแน่นอนที่สำคัญเนี่ยนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราเองก็มีภารกิจสำคัญนั่นก็คือมามอบความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจอยากจะเรียนรู้นั่นเอง
อืม ครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะสำหรับภาษาอังกฤษ
ถูกต้องครับ ไม่ยากเลยครับ ต้องฝึกฝน
คุณผู้ชมก็น่าจะแบบชิลๆไปกับเราสองคน
ชิว
เพราะฉะนั้นเอาว่าไม่ต้องเป๊ะมากแต่พอสนทนาได้ในชีวิตประจำวัน
ๆครับ อืม
ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะพี่ซีฟคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็เพราะฉะนั้นดูรายการของเราแล้วก็ย้อนดูที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 เนี่ยนะครับ วันนี้เพลงที่ผมเตรียมมาสำหรับท่านผู้ชมและสำหรับน้องฮันนี่คือเป็นเพลงที่โด่งดังเมื่อ ห้าสิบ ปี ฝ่าที่แล้ว อืม
ห้าสิบปีกว่าๆที่แล้วนะคะ
จ้า
ครึ่งศตวรรษ
เออพี่ยังไม่เกิดนู้แน่นอนยังไม่เกิดเลยนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าถึงวันนี้เนี่ยใครได้ฟังเพลงนี้ก็ต้องชอบเป็นเพลงที่โปร่งๆสบายๆ แล้วก็ประสานเสียงกัน สองหนุ่มหนึ่งสาว original ดั้งเดิมเป็นอย่างนั้น ประสานเสียงกันน่ารักมากเลย
เกริ่นมาจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
เฉลยได้เลยไหมคะเพลงอะไรคะพี่ซีฟ
เพลงที่ชื่อว่า Puff หรือ Puff the Magic Dragon
อ๋อ เป็นเพลงในใจของเราด้วยนะคะเชื่อว่าเด็กๆทุกคนน่าจะมีโอกาสได้ฟังเพลงนี้
อืม อืม นะครับเพราะมากครับเป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นคลาสสิกแล้วก็เป็นเพลงเรียกว่าเป็นโฟล์กใช้กีตาร์เกากันสองตัวแล้วก็ร้องประสานเสียงกันขับร้องโดย Peter Paul and Mary มาปี หนึ่งเก้าหกสาม
เอาละค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบที่มากันแล้ว ทีนี้เราไปฟังเพลงสักรอบหนึ่งนะคะ
Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and brought him strings and sealing wax and other fancy stuff. Oh, Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Together they would travel on a boat with billowed sail. Jackie kept a lookout perched on Puff's gigantic tail. Noble kings and princes would bow whene'er they came. Pirate ships would lower their flags when Puff roared out his name. Oh, Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. A dragon lives forever, but not so little boys. Painted wings and giant's rings make way for other toys. One gray night it happened, Jackie Paper came no more. And Puff, that mighty dragon, he ceased his fearless roar. His head was bent in sorrow, green scales fell like rain. Puff no longer went to play along the cherry lane. Without his lifelong friend, Puff could not be brave. So Puff, that mighty dragon, sadly slipped into his cave. Oh, Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu.
เอาละค่ะก็ฟังเพลงกันไปแล้วนะคะเป็นบทเพลงที่มีความน่ารักเพราะนะคะแต่ความหมายเนี่ยจะเป็นความหมายที่สดใสน่ารักหรือว่าจะเป็นความหมายที่เศร้าหรืออย่างไรแปลกันเลย
เพราะ น่ารัก อืม อืมแต่ว่าดูแล้วเพลงนี้จะเหมือนกับนิทานก่อนนอนให้กับเด็กๆมากกว่า
ค่ะเอาละค่ะงั้นเรามาเริ่มแปลกันเลยนะคะ
นะครับ
Puff the Magic Dragon lived by the sea. Puff the Magic Dragon lived by the sea.
ครับเจ้า Puff ก็คือมังกรมีชื่อชื่อว่า Puff นะฮะแต่ว่า Puff P U F F ก็สามารถแปลได้แปลว่าอะไร Puff
เป่า
เป่าลมนะครับ Puff เจ้า Puff เป็นมังกรวิเศษที่อาศัยอยู่ในท้องทะเล
ค่ะ Sea คือทะเล
live by the sea อยู่แถวๆท้องทะเลนั่นแหละ
And frolicked in the autumn mist. And frolicked in the autumn mist.
ครับ frolic เป็นคำที่เราไม่ใช้พูดกันนะครับยกเว้นในบทกวีในบทประพันธ์สละสลวยความหมายก็คือว่าและเจ้ามังกรเนี่ยก็ชอบเล่นสนุกสนานท่ามกลางสายหมอกแห่งฤดูใบไม้ร่วง
ค่ะแต่เป็นคำที่สวยนะคะ frolic
น่ารัก
ประโยคต่อไปค่ะ In a land called Honolulu. In a land called Honolulu.
ในดินแดนที่มีชื่อว่า Honolulu
ดินแดนที่เจ้าพัฟเนี่ยไปนะคะ
เป็นชื่อสถานที่ อยู่ครับ
ประโยคต่อไปค่ะ Little Jackie Paper loved that rascal Puff. Little Jackie Paper loved that rascal Puff.
อืมความหมายของประโยคนี้มาเรื่องของบุคคลแล้วนะครับมาพูดถึงเด็กน้อยคนหนึ่งเขาบอกว่าหนูน้อยแจ็คกี้นามสกุลเปเปอร์รักเจ้ามังกรเกเรตัวนี้โอ้ยเกเรด้วยอืม
And brought him strings and sealing wax. And brought him strings and sealing wax.
อ่ะใครเอาเชือกมาหนูน้อยแจ็คกี้โอเคหนูน้อยเอาเชือกและก็ครั่งมาให้มันมันคือมังกรนะครับ
เจ้ามังกรพัฟนะคะ And other fancy stuff. And other fancy stuff.
ครับ fancy fancy แปลว่าของวิเศษความหมายของประโยคนี้หมายถึงว่ารวมทั้งของวิเศษหรือของพิเศษอื่นๆของเจ๋งๆเป็นประกายน่ารักแปลกๆ
หรืออาจจะเป็นของเจ๋งๆอื่นๆก็ได้ เอ อที่เอามาให้เจ้ามังกรได้เล่นนะคะต่อไปเลยค่ะ Together they would travel. Together they would travel.
หมายความว่าพวกเขาท่องเที่ยวไปด้วยกัน travel แปลว่าท่องเที่ยว
ไปยังไงนะคะ On a boat with billowed sail. On a boat with billowed sail.
อื Boat B O A T boat แปลว่าเรือ แต่สมัยนี้บ้านเราก็นำมาตั้งชื่อเล่นกัน น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทพี่โบ๊ทนะฮะ ความหมายของประโยคนี้คือ บนเรือใบที่ใบเรือโป่งลมก็คือกำลังกินลมกำลังแล่นไป
ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ Jackie kept a lookout perched on Puff's gigantic tail. Jackie kept a lookout perched on Puff's gigantic tail.
ครับค่อนข้างจะยาวนะครับ ประโยคนี้บอกว่าแจ็คกี้นั่งประจำการเฝ้ายามอยู่บนหางอันใหญ่โตของเจ้า Puff นะครับ perch P E R C H perch แปลว่าชะโงกดูหรือว่าเฝ้าดูนะครับ ส่วนคำว่า
ใหญ่
gigantic นะมามาจากคำว่า giant G G I A N T giant แปลว่ายักษ์ gigantic แปลว่าความมหึมายักษ์ยักษ์
ใครดูโดเรมอนต้องรู้ใจแอนอยู่แล้ว ใจแอนแปลว่าใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเออเอามาสัมพันธ์กันไม่ยาก
ใช่ แต่นั่นเป็นชื่อเขา
gigantic แปลว่าใหญ่นั่นเองนะคะประโยคต่อไปค่ะ
gigantic ครับ
Noble kings and princes would bow wherever they came. Noble kings and princes would bow whenever they came.
ประโยคนี้น่าจะไม่ยากนะครับ King ก็คือพระราชา Prince นะครับหลายองค์ก็ Princess ก็คือเจ้าชายหลายๆคนนะครับแต่ว่าอีกคำหนึ่งคือถ้าเติม
เจ้าชาย ค่ะ
s หลัง princess ไปเนี่ยก็คือเจ้าหญิงแหละ
เจ้าหญิง
นะฮะประโยคนี้บอกว่าพระราชาผู้สูงศักดิ์และเจ้าชายทั้งหลายต้องน้อมศีรษะให้เมื่อพวกเขาผ่านมา
Pirate ships would lower their flags. Pirate ships would lower their flags.
หมายความว่าเรือโจรสลัดซึ่งแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่กลัวใครเลย ยังต้องลดธงลงบอกว่าไอยอมแล้วนะคารวะผ่านไปเถอะ
เพราะว่า
กลัว
when Puff roared out his name. When Puff roared out this name.
อ่าเมื่อเจ้า Puff มังกรเนี่ยนะครับคำรามโร เขาบอกว่า Puff เจ้ามังกรเนี่ยคำรามชื่อตัวเองออกมาโจรสลัดต้องลดธงเลยไม่กล้าหือ
อ่า ประโยคต่อไปค่ะ Dragons live forever. Dragons live forever.
ครับความหมายคือมังกรมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์
เป็นอมตะนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ไปตลอดกาล But not so little boys. But not so little boys.
ง่ายครับประโยคนี้ท่านคงแปลได้หมายความว่าแต่เด็กน้อยพวกเด็กน้อยเนี่ยไม่ใช่
อย่างเด็กผู้ชายคนนี้
ไม่ได้อยู่ ใช่
ที่เด็กเด็กชายที่มาด้วยนะคะ
ใช่เขาเปรียบเทียบ
เรามาดูประโยคต่อไปกันเลยนะคะ Painted wings and giant rings. Painted wings and giant rings.
ความหมายของประโยคนี้คือปีกสีสวยสดใสหรือว่าปีกสีสดสวยและลำตัวเป็นป้องๆคล้ายๆแหวน ใหญ่ยักษ์เลย
อืม ค่ะ
giant นะครับ แล้วก็นี่คือลักษณะของมังกรในจินตนาการ
อาจจะเป็นตัวกลมๆ อ้วนๆ หน่อย
อย่าใครคำว่าอ้วนกลมๆก็พอนะฮะอย่าเข้าตัวพี่
น่ารักน่ารักหน่อยหรือเปล่า ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ Make way for other toys. Make way for other toys.
โอ้แสดงว่าชอบหาอะไรใหม่ๆมาเล่นอยู่เรื่อยใช่ไหมครับทั้งสองหน่อเนี่ยทั้งแจ็คกี้กับมังกรที่ชื่อว่า Puff ประโยคนี้บอกว่าแล้วพวกเขาก็เดินทางไปหาของเล่นใหม่ๆด้วยกัน
ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ One sad night it happened. One sad night it happened.
Sad night แปลว่าคืนอันแสนเศร้า ความหมายของประโยคนี้คือมันเริ่มขึ้นในคืนอันแสนเศร้าคืนหนึ่ง
โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ
โอ้ น่าเสียดาย
Jackie Paper came no more. Jackie Paper came no more.
หนูน้อยแจ็คกี้เปเปอร์นั้นไม่มาอีกแล้ว
ไปไหนอะคะ
นั่นน่ะสิ
อืม And Puff that mighty dragon. And Puff that mighty dragon.
อืม mighty might แปลว่ายิ่งใหญ่ มีอิทธิฤทธิ์มีอภินิหาร มีกำลังวังชาเยอะนะครับ ความหมายของประโยคนี้หมายถึงและเจ้า Puff ที่ยิ่งใหญ่
He ceased his fearless roar. He ceased his fearless roar.
อ๋อแสดงว่าพอเด็กไม่มาก็รู้สึกเศร้าใจแล้วก็ความก้าวร้าวหรือความโกรธเกลียดหรือความ
ความยิ่งใหญ่ตัวเองที่คำรามตลอด
ยิ่งใหญ่ ลดลงทันที
ไม่มีความแข็งแกร่งหลงเหลืออยู่เลย
ใช่ไหม นั่นน่ะสิประโยคนี้บอกว่ามังกรนั้นน่ะก็ไร้ซึ่งเสียงคำรามอันแกร่งกล้าหรือกล้าแกร่ง
ค่ะ
ครับ
ประโยคต่อไปนะคะ His head was bent in sorrow. His head was bent in sorrow.
เศร้าจังพี่ก็คิดภาพจินตนาการภาพตามไปด้วยนะเหมือนภาพการ์ตูนนะครับตอนนี้ก็ประโยคนี้เขาบอกว่าหัวของมันก็คือหัวของมังกรก็ก้มต่ำลงด้วยความเศร้าก็คือหัวศีรษะห้อยเลยล่ะ
คือเพื่อนสนิทหายไป
เศร้าอืม
นะคะ ก็เลย sorrow in sorrow เศร้า Green scales fell like rain. Green scales fell like rain.
อืม scale นะครับเอาแบบไม่มี s s c a l e scale แปลเป็นตาชั่งก็ได้เวลาขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับหรือว่า
ค่ะ
scale เป็นตาราง
ระดับไหน สเกลไหน อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
scale ไหนหรือว่าเป็นตารางก็เรียกว่า scale ก็ได้ scale เนี่ยแปลว่าเกร็ดก็ได้อย่างเกร็ดงูเนี่ย snake scale ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ fish scale
อ่า fish scale เกร็ดปลานะครับ
เกล็ดปลานะคะ
ความหมายของประโยคนี้คือเกร็ดสีเขียวร่วงหล่นดังสายฝนพรำอุ้ยโยเขากำลังจะเสียชีวิตเหรอ
เศร้าจัง คือค่อยๆหลุดร่วง
ด้วยความรันทดหดหู่เพราะเด็กไม่มาอืม
เศร้าเนาะ ไปดูต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
อืม ครับ
Puff no longer went to play along that cherry lane. Puff no longer went to play along that cherry lane.
อืมประโยคนี้บอกว่าแล้วเจ้า Puff the มังกรเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปเล่นบนถนน ที่เต็มไปด้วยต้นเชอรี่อีกต่อไป หรือว่าถนนเชอรี่ที่อาจจะเป็นถนนเล็กๆที่มีต้นเชอรี่เต็มไปหมด
ค่ะ Without his lifelong friend. Without his lifelong friend.
อืม life long แปลว่าแต่ยาวนานต่อต่อเนื่องทั้งชีวิตนะครับแปลประโยคนี้คือเมื่อปราศจากเพื่อนคู่หู หรือแปลลึกหน่อยปราศจากเพื่อนคู่ชีวิต
อืม นะคะ คงสนิทกันมาก
ครับ
He could not be brave. He could not be brave.
ประโยคนี้ brave แปลว่ากล้าหาญหมายถึงว่ามังกรนั้นก็ไม่เป็นมังกรที่กล้าหาญต่อไปแล้ว มันไม่กล้าหาญอีกแล้ว
So Puff that mighty dragon. So Puff that mighty dragon.
ดังนั้นเจ้า Puff ที่ยิ่งใหญ่
Sadly slipped into his cave. Sadly slipped into his cave.
ความหมายคือเจ้ามังกรก็เลยปลีกตัวเข้าไปในถ้ำอย่างเหงาหงอย
ก็ยังดีว่าไม่ได้ตายจากไป
ไม่แน่
ก็เข้าไปอยู่ในถ้ำแล้ว
ไม่ได้มีต่อ ก็เพราะเกร็ดเริ่มเริ่มร่วง เกร็ดเริ่มร่วงหมายถึงว่าเอ่อเอ่อเริ่มเสื่อมสลาย อาจจะเข้าไป
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
จำศีลแล้วก็ไปเลยในถ้ำ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ฟังอย่างเราต้อง
ครับ
จินตนาการหรือว่า imagine กันต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม
ได้ทราบความหมายของเนื้อเพลงแต่ละประโยคกันแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงช้าๆชัดๆกันอีกครั้งค่ะ
Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and brought him strings and sealing wax and other fancy stuff. Oh, Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Puff the Magic Dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Together they would travel on a boat with Billowed sail. Jackie kept a lookout perched on Puff's gigantic tail. Noble kings and princes would bow whene'er they came. Pirate ships would lower their flags when Puff roared out his name. Oh, Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. A dragon lives forever, but not so little boys. Painted wings and giant's rings make way for other toys. One gray night it happened, Jackie Paper came no more. And Puff, that mighty dragon, he ceased his fearless roar. His head was bent in sorrow, green scales fell like rain. Puff no longer went to play along the cherry lane. Without his lifelong friend, Puff could not be brave. So Puff, that mighty dragon, sadly slipped into his cave. Oh, Puff, the magic dragon, lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu.
เอาละค่ะก็ได้ฟังเพลง Puff กันอีกรอบแล้วนะคะ ซึ่งก็พูดถึงมังกรตัวหนึ่งกับเด็กน้อยที่ชื่อ Jackie Paper นะคะ เพลงและเพลงฟังดูแล้ว
อืม อืม
ดูเหมือนกับจะเป็นเพลงที่น่ารักด้วยท่วงทำนอง แต่มันก็ปนไปด้วยความเศร้าอยู่เนอะจากความสัมพันธ์ระหว่างสองคนซึ่งเป็นเพื่อนและเพื่อนก็หายไป
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เขาบอกว่าเอ่อมังกรอยู่นิรันดร์แต่เด็กอาจจะไม่ใช่ก็แปลได้สองอย่างฮันนี่เมื่อสักครู่นี้ฮันนี่บอกพี่ตอนก่อนจะเข้ารายการว่าอาจจะแปลว่าเด็กอาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรือ
ค่ะ
ไปหาของเล่นใหม่
อ่ะโอเค ทีนี้เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันต่อดีไหมคะ
ดีครับ
เราได้มีการนำศัพท์จากในบทเพลงมา ห้า คำนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กันเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นนำดินสอปากกาเตรียมจดเลยนะคะ พี่สตีฟคะคำแรกค่ะ
ครับผม
dragon dragon
สะกดอย่างนี้ครับ D R A G O N dragon D R A G O N dragon ไม่ใช่ dragon นะครับ dragon A dragon can fly over a mountain. A dragon can fly over a mountain แปลว่า มังกรสามารถจะบินข้ามภูเขาได้นะครับ
ค่ะแหมพูด dragon นี่นึกถึงดราก้อนบอลเลยนะ แต่ไม่ใช่นะ ต้องเป็น dragon
ไม่ไม่ใช่ เออใช่ แต่บางบางประเทศเขาก็ใช้สำเนียงก็อาจจะใช้ว่า
dragon
dragon ก็ได้นะครับ
ค่ะก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าฝรั่งเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะบอกนะคะเอาละค่ะ
ไม่ผิด คิดว่าสำเนียงถูกต้องครับ
ต่อไปเนี่ยนะคะ เป็นสองคำขออนุญาตหยิบมาสองคำแล้วกันนะคะ
อือฮึ ครับ
autumn mist autumn mist
สะกดอย่างนี้ครับ A U T U M N เว้นวรรค M I S T autumn mist A U T U M N autumn เว้นวรรคนะครับ M I S T mist autumn mist แปลว่าหมอกในฤดูใบไม้ร่วง อันไหนคือหมอก อันไหนคือใบไม้ร่วง mist M I S T คือหมอก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
autumn คือฤดูใบไม้ร่วง ยกตัวอย่างครับ Autumn mist makes the weather cold. Autumn mist makes the weather cold. บ้านเรามีฤดูใบไม้ร่วงไหม
มีนะ
เหรอ
แต่อาจจะไม่เท่ากับต่างประเทศ แต่ก็เห็นมีบางช่วงที่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้อะ
อืม ประโยคเมื่อสักครู่นี้หมายถึงหมอกในฤดูใบไม้ร่วงทำให้อากาศหนาว
ต่อไปค่ะ คำนี้อาจจะเป็นคำที่ดูยาวนิดนึงนะคะ ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
gigantic gigantic
ครับ อย่างที่บอกมาจากคำว่า giant นะครับ gigantic สะกดอย่างนี้ครับ G I G A N T I C gigantic G I G A N T I C gigantic ใหญ่โต มโหฬารมหึมา ยักษ์เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ ยกตัวอย่าง Tom caught a gigantic bluefin tuna. Tom caught a gigantic bluefin tuna. ทอมจับปลาทูน่า bluefin ตัวใหญ่มหึมาได้ bluefin เป็นชื่อของทูน่าชนิดหนึ่ง ใหญ่ใหญ่มากเลย
น่าจะได้ราคาดี
ต้องอุ้มสองมือ ใช่
นะคะเอาละค่ะคำต่อไปค่ะคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่รู้จะใช้ได้บ่อยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นคำที่ไพเราะนะคะ
ครับ
cease cease
ครับ สะกดอย่างนี้ครับ C E A S E cease C E A S E cease แปลว่าการสิ้นสุด ยุติลง หยุดลง จบลง ยกตัวอย่าง The factory will cease operations next month. The factory will cease operations next month. โรงงานจะยุติการดำเนินการเดือนหน้า
ค่ะ ถ้าง่ายหน่อยก็ stop
ครับ stop อ่า stop ก็ได้นะครับ หรือว่า terminate ก็ได้ก็เป็นคำที่ยากขึ้นมาหน่อยนะครับ
เอาละค่ะ ก็ได้คำศัพท์ความหมายแล้วก็การเอาศัพท์มาใช้ในประโยคกันแล้ว ต่อไปนะคะมาดูสำนวนประโยคกันบ้าง วันนี้เนี่ยนะคะเอาเรื่องของ not so มาแปลดีกว่า not so เห็นเห็นจากในบทเพลงก็พอมีให้ให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจอกันมาแล้วนะคะใช้ยังไงดีคะ
อืม ครับ
not so
not so ใช้ต่างกับโลโซไม่เหมือนกันนะครับ
และไฮโซล่ะคะ
ไฮโซก็ใช้ต่างกันครับ แพงฮะ ใน not so ดีที่สุดนะครับ not so แปลว่าไม่ใช่เลยนะครับ ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ He said he was sick, but that was not so. He said he was sick, but that was not so แปลว่าเขาบอกว่าเขาป่วย แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลย
Not so ก็คือแปลว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ ใช่ แล้วว่า not so sick ความหมายเปลี่ยนเหมือนกันนะ คือไม่ได้ไม่ได้ป่วยขนาดนั้น
อืม
แต่ถ้า not so หมายถึงว่าไม่ใช่เลยยกตัวอย่างครับ อีกอันหนึ่งคือ shouting like that is just ขออภัยครับ shouting like that is just not so you. Shouting like that is just not so you แปลว่าการตะโกนแบบนั้นไม่ใช่ตัวคุณเลยครับ
เอาละค่ะก็เป็นตัวอย่างของการนำ not so มาใช้ในรูปประโยคนะคะ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคำศัพท์หลายสำนวนเลยนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพี่สตีฟคะ
อ้าวเหรอ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับ รายการของเราก็ย่อมมีการหมดเวลาเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญผมว่าเรียนรู้กันวันละนิดดีกว่า ค่อยๆจำไปทีละนิดไม่ต้องรีบ play and learn แบบเพลินๆ กับน้องฮันนี่และพี่สตีฟครับ
วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ